สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนลิศราพรหมลีนะคะ วันนี้ก็มีแอปพลิเคชันดีๆ ที่จะมาเป็นผู้ช่วยของเพื่อนๆในการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้า คำนวณค่าการใช้ไฟฟ้าและการปล่อย ซี โอ ทู เปรียบเทียบปริมาณการใช้ไฟฟ้า คำนวณค่าการใช้ไฟฟ้าในบ้าน การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย และก็มีอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ไปดูกันที่เมนูแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะมีโหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เช่น จอคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ ตู้เย็น และเมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะบอกวิธีการซื้ออย่างละเอียดเลยค่ะ และในเมนูนี้นะคะ ก็จะบอกวิธีการดูฉลากที่ถูกต้องให้ด้วยค่ะ มีทั้งฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าจริง แล้วก็ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าปลอมด้วยนะคะ เมนูต่อไปนะคะก็คือการเปรียบเทียบปริมาณการใช้ไฟฟ้าสำหรับในเมนูนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เพราะเราสามารถเปรียบเทียบปริมาณการใช้ไฟฟ้าของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเองได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะเปรียบเทียบอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสาม องศากับ ยี่สิบหก องศา เราจะเห็นได้ว่าในอุณหภูมิที่ ยี่สิบสาม องศา เราจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และในขณะที่อุณหภูมิที่ ยี่สิบหก องศาเนี่ย เราจะจ่ายอยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือนค่ะ โห นี่มันราคาต่างกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนอุณหภูมินิดเดียวก็สามารถช่วยเราลดค่าใช้จ่ายในบ้านไปได้เยอะเลยค่ะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชัน EGAT ซี โอ ทู เท่านั้นนะคะ ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างประหยัดและปลอดภัย โดยแอปพลิเคชันนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และ Android เพื่อนๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะคะ เพื่อการใช้ไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพ ประหยัดและปลอดภัย สวัสดีค่ะ